สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีจากฝั่งอังกฤษเนาะ จาก mom Mai lifestyle Thai-UK นะคะ วันนี้คุณแม่ วันนี้วันที่ 25 เนาะทุกคนวันอาทิตย์ที่ 25 เมอะไรอะพฤษภาคมเนาะทุกคน คลิปนี้นะคะคุณแม่จะบอกว่าเป็นคลิปที่คุณแม่เนี่ยอัดไว้ตั้งแต่ วันที่ 28 เนาะเดือนที่แล้วนะทุกคน แต่ว่าก็เพิ่งมีเวลาที่จะมาพากย์เสียงวันนี้เนาะทุกคน วันนี้คุณแม่ทำอะไรนะคะ คือจริงๆเนี่ยคุณแม่ตั้งใจว่าจะทำลูกชิ้นหมูเนาะทุกคน ตั้งใจก็คือวันนี้เนี่ยจะมาบอกสูตรการทำลูกชิ้นหมูนะคะ แต่ คือตั้งใจทำลูกชิ้นหมู แต่พอดีว่าเครื่องปั่นเนี่ยมันพัง แต่คือตอนนี้เนี่ยตอนที่อัดคลิปนะวันนั้นนะคะ ก็คือมันพังเนาะ คุณแม่ก็เลยเปลี่ยนใจเนาะ ก็คือ ไม่ทำลูกชิ้นหมูก็เลยทำหมูยอแทนเนาะทุกคนนะคะ ก็แต่จริงๆสูตรเนี่ยมันก็คล้ายๆกับทำลูกชิ้นนะคะทุกคนนะพอดีว่าเครื่องปั่นมันพังเนาะวันนั้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้เครื่องปั่นมาใหม่แล้วล่ะค่ะ แต่ก็ ยังไม่ได้ใช้เลยเนาะยังไม่ได้ใช้นะคะ ก็ อันเนี้ยคุณแม่จะบอกว่าเวลาที่คุณแม่ทำไม่ว่าทำลูกชิ้นหรือว่าหมูยอเนี่ย คุณแม่จะชอบทำแบบทำทีละเยอะๆเนาะแล้วก็ใส่แบบว่าช่องฟิตเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราทำเนี่ยเราก็ มันจะได้ไม่เปลืองเวลาในการที่เขาเรียกไง ถ้าเราทำน้อยๆเนี่ย คือยังไงอุปกรณ์เราก็ต้องล้างอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยชอบทำทีละเยอะๆนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยคุณแม่ก็ได้หมูมาซื้อหมูมา 3 กิโลนะคะทุกคนเป็นหมูบดนะคะ แต่ว่าเนี้ยคุณแม่ก็ จะมิกเครื่องปรุงไปก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาบอกเนาะคุณแม่จะบอกว่าสูตรนี้นะทุกคนนะคะ มันสามารถที่จะเป็นสูตรที่ทำขายได้เลย คือในคลิปนี้วันนี้เนี่ยคือ ตอนท้ายเนี่ยมันจะมีคุณแม่จะโชว์หมูยอที่คุณแม่เนี่ย นึ่งเสร็จแล้วอะเนาะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเครื่องปั่นเนี่ย คือเราไม่ได้ปั่นนะเนาะคือใช้แบบว่านวดเอาอะมันก็จะไม่ค่อยเนื้อมันก็จะไม่ค่อยเหนียวไม่ค่อยเนียนนะคะ แต่จริงๆถ้าเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมที่อยากจะเอาไปทำเป็นสูตรทำขายหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันอร่อยจริงๆโอ้อันเนี้ยเนี่ยคือแบบว่าฉันก็ชมตัวเองอีกแล้วจ้า อันนี้ก็โชว์จ้ะว่าใช้ส่วนผสมอะไรบ้าง คือทุกคน คลิปนี้เนี่ยคุณแม่ก็จะเมาส์มอยไปนะทุกคนนะคะ เมาส์มอยไปนะคะ แล้วก็ แต่ว่าเรื่องส่วนผสมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณแม่จะใส่ไว้ที่ใต้คลิปเนาะทุกคนที่รายละเอียดนะคะ ว่าคุณแม่ใช้อะไรบ้างนะคะ อันนี้เนี่ยคุณแม่ก็จะมีเครื่องปรุงไปก่อนนะคะ คุณแม่ก็จะใส่น้ำตาล อันนี้เป็นแป้งข้าวโพดเนาะทุกคนนะคะ แป้งข้าวโพดเนี่ยคุณแม่ใช้ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ3 ช้อนโต๊ะ แล้วคุณแม่ใช้หมู3กิโลไงคะทุกคนหมู300กรัมอะเนาะนะคะก็ถ้าใครใช้แบบน้อยเนี่ยอัตราส่วนก็ลดลงมาได้นะคะแต่นี่คุณแม่จะบอกสำหรับหมู300กรัมนะคะ ใช้แป้งข้าวโพดเนี่ย3ช้อนโต๊ะนะคะซีอิ๊วขาวเนี่ยคุณแม่ได้ใส่ไปแล้วแหละทุกคนนะคะ9ช้อนโต๊ะเนาะน้ำตาลทราย6ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ เกลือ 3ช้อนโต๊ะนะคะผงฟูเนี่ย 1.5 ช้อนโต๊ะนะคะก็คือประมาณ3ช้อนชาเนาะทุกคนนะคะพริกไทย3ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็น้ำเย็นที่เอาไว้อันนี้คุณแม่จะตีเครื่องปรุงไปก่อนแต่ว่าคุณแม่ยังไม่ได้ใส่น้ำเย็นเนาะทุกคนแล้วคุณแม่จะบอกทริคอย่างหนึ่งนะทุกคนเวลาที่เราใส่ แป้งข้าวโพดอะค่ะถ้าทุกคนไม่อยากให้อันนี้เวลาคุณแม่จะใช้เวลาในการตีนานเพราะว่าแป้งข้าวโพดเนี่ย มันละลายยากอะคือจริงๆคุณแม่จะบอกทริคว่าเราควรจะใส่แป้งข้าวโพดละลายในน้ำเย็นก่อนนะทุกคนนะคะแล้วก็ละลายในน้ำเย็นนะคะแล้วก็คือเราค่อยมาเทใส่ในกะละมังแบบที่คุณแม่ทำแบบเนี้ยมันจะง่ายกว่าแต่อันนี้คุณแม่คือเอาแบบสะดวกสะดวกอะก็คือตักลงมาแบบใส่ในนี้เลยแล้วมันจะต้องใช้เวลาในการตีอะแบบว่า นานนิดนึงอะเนาะทุกคนนะคะคลิปนี้มันก็จะแบบยาวๆนิดนึงเพราะว่าคุณแม่ก็อยากจะให้ทุกคนเห็นวิธีการทำแบบละเอียดละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าแบบ คือสามารถสคิปอะไรอย่างงี้ดูได้อะเนาะค่ะ เพราะว่านั่นแหละค่ะอันนี้คุณแม่ก็เติมน้ำลงไปนะคะจำไม่ได้แล้วว่าใช้กี่แก้วนะคะก็ ประมาณน่าจะประมาณแก้วนะแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะคะอีกครึ่งหนึ่งนะคะ น้ำเย็นเนี่ยในนี้คุณแม่บอกว่า 1.5 ถ้วยนะคะประมาณนะคะ1แก้วที่คุณแม่ใช้เนี่ยแล้วก็อีกครึ่งแก้วนะคะเพราะว่าหมูมัน3กิโลอะเนาะมัน6แพ็คอะค่ะเนี่ยพอคุณแม่ผสมน้ำ เครื่องปรุงอะค่ะเรียบร้อยแล้วเนาะคุณแม่ก็ ใส่หมูบดลงไปนะคะใส่หมูบดลงไปแล้วก็นวดนะคะนวดจนทั่วดีแล้วก็คุณแม่ก็จะเอาไปใส่ในตู้เย็นอะไรเงี้ยคุณแม่ไม่แน่ใจว่าอันนี้คลิปมันเหมือนมันจะ คลิปมันค้างไหมอ่ะ คลิปมันค้างหรือเปล่านะคะเดี๋ยวขอจบบรรยายแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะดูคลิปก่อนว่าจ้าเลย อ่ะมาต่อนะคะทุกคนค่ะแล้วพอดีลูกชายก็เรียกด้วยเนาะค่ะจริงๆคลิปมันก็ไม่ได้สตั๊กเนาะนะคะมันพอคุณแม่เปิดดูเนี่ยมันก็ปกติเนาะแล้วก็คุณแม่ก็ใส่หมูลงไปอันนี้ใส่ไม่แน่ใจ ก็ใส่หมูบดลงไปนะคะอันนี้น่าจะ3แพ็คเนาะใส่ไป3แพ็คเพราะว่าคุณแม่จะไม่ใส่ไปทีเดียวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินแล้วเดี๋ยว เราจะนวดลำบากเนาะทุกคนก็ใส่ไป3แพ็คก่อนแล้วก็คลุกเคล้าเนาะให้มันแบบว่าเข้าเนื้อค่ะกับน้ำปรุงของเรานะคะแล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวคุณแม่ก็ใส่เพิ่มอีกไปเรื่อยๆนะคะอันนี้นะคะทุกคนหมูที่คุณแม่ใช้เนี่ยก็คือเราอยู่ที่นี่เนาะมันจะมีที่อังกฤษเนาะมันก็จะมีหมูแบบว่าที่มีมันแบบ fat 5% 10% 20%อะไรเงี้ยคุณแม่ก็จะใช้หมูที่มันมี fat เป็น 20%นะทุกคนเพราะว่าเคยใช้ 5%แล้วก็ 10%แล้วคือรู้สึกว่าแบบมันไม่อร่อยอะเนาะมันไม่อร่อยนะคะคุณแม่ก็เลยแบบว่า พอเปรียบเทียบกับหมูที่มีมัน 20%เนี่ยคือทำออกมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยลูกชิ้นของเราหรือว่า หมูยอของเราเนี่ยมันเนื้อมันอร่อยกว่าเยอะอะเนาะก็อย่างว่าแหละค่ะเนาะไขมันเนี่ยมันก็เพิ่มความอร่อยเนาะทุกคน นะคะ ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆเนาะทุกคนนะคะแล้วก็อ้ออีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราเลือกหมูในการทำ ลูกชิ้นหรือว่าหมูยอเนี่ยเราพยายามเลือกหมูที่แบบว่า ที่มัน เขาเรียกหมดอายุที่แบบว่าวันแบบไกลๆอ่ะทุกคน นะคะไม่ใช่ว่าเลือกหมูที่แบบเฮ้ยแบบหมดอายุวันนี้หรือพรุ่งนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราทำไว้เพื่อที่จะแบบว่าทานได้นานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเคยใช้เคยทำแล้วแหละเนาะแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยกว่าค่ะถ้าเราจะเลือกแบบว่า หมูที่มันแบบหมดอายุแบบวันไกลๆอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็ประมาณนี้เนาะอันนี้คุณแม่ mix เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ cling film เนาะแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นเนาะทุกคนนะคะไว้ก่อนแล้วคุณแม่จะพาลูกไปสวิงนะคะไปเล่นที่ park อ๋อจริงๆยังค่ะทุกคนค่ะคุณแม่จะคลิปมันยาวอะเนาะค่ะ คุณ <laughs> คลิปมันยาวจริงๆคลิปนี้มันยาวประมาณ20กว่านาทีเนาะทุกคนแต่คุณแม่ก็ตัดบ้างแล้วก็เร่งความเร็วบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะ ก็คือจริงๆเนี่ยถ้าเครื่องปั่นคุณแม่ไม่พังเนี่ยคุณแม่ก็จะไม่ต้องใส่ถุงมือแล้วก็นวดแบบนี้นะทุกคนคือคุณแม่ก็จะ mix โดยการใช้ไม้พายอะค่ะ mix ให้มันเข้ากันเนาะกับน้ำอะน้ำซอสเนาะแล้วคุณแม่ก็จะเอาไปปั่นเลยนะคะแล้วก็ตักใส่เหมือนคล้ายๆกับถุงซิปล็อกอะค่ะทุกคนนะคะแล้วก็เอาไปแช่ในช่องฟิตเนาะประมาณ1หรือ2ชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะเนาะแล้วก็มาหยอดถ้าเป็นลูกชิ้นนะคะถ้าเป็นหมูยอก็เหมือนกันเนาะ แป๊บนึงให้คุณแม่แรปอันนี้ก่อน
It's just that I do want to go to the park, but I want to know if there's any people there.
ถ้าไม่มีใครเราก็กลับมาเล่นที่สวนก็ได้ลูกหนูก็เล่นตรงนี้มามีเล่นด้วยแป๊บหนึ่งแล้วคุณแม่จะถอนหญ้าออกจากไอ้กระถางสตรอเบอรี่ด้วยนะลูก
I mean,
นะคะ
you've cooked strawberries in it.
No, cut ไอ้ weed อะ take the weed out of the strawberry อะไร strawberry pot เหรอลูก กระถางของต้นไอ้สตรอเบอรี่นะลูก เดี๋ยวคุณแม่จะเอา เอาอันนี้เอาหมูเนี่ยค่ะ ที่หมักมิกเมื่อกี้เนาะทุกคนเอาแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะแล้วก็ จะพาแฮร์รี่เขาไปเล่นที่สวิงก่อนแป๊บนึงแต่ว่า เขาบอกว่าถ้าไม่มีเพื่อนเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะ ถ้าไม่มีใครอยู่ที่สวิงเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะเล่นเนาะแม่เขาเข้าใจอะค่ะถ้าไม่มีเด็กๆเขาก็เนาะ เขาก็ไม่รู้จะเล่นกับใครอะไรเงี้ยคุณแม่ก็เลยบอกว่าเอาฟุตบอลไปเดี๋ยวคุณแม่ไปเล่นด้วยแป๊บนึงแล้วก็ถ้าเบื่อเนี่ยก็ มาเล่นที่สวนหลังบ้านเราเพราะว่าเดี๋ยวคุณแม่ก็จะถอนหญ้าสตรอเบอรี่ด้วยเนาะทุกคนนะคะ ก็ แล้วก็เดี๋ยวเย็นๆเนี่ยคุณแม่ก็ถึงจะมาปั่นไอตัว หมูนี่เนาะนะคะทำลูกชิ้นหมูนะคะจริงๆคุณแม่อยากทำหมูยอเนาะทุกคนแต่ว่าคุณแม่ไม่ได้เอาหนังหมูออกจากไอ้ไม่มีหนังหมูเนาะแล้วก็ไม่ได้เช็คว่าในช่องฟิตเนี่ยมี หมูสามชั้นอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือหนังหมูอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเวลาที่คุณแม่ซื้อหมูมาเป็นชิ้นใหญ่ๆเนี่ยคุณแม่ก็จะชอบ เขาเรียกอะไร ชอบเอาตรงส่วนที่มันเป็น หนังของเขาเนี่ยแยกไว้ต่างหากเพราะว่าคุณแม่ก็จะชอบเอาไว้มิกกับไอตัวนี้ค่ะตัวเวลาทำลูกชิ้นหมูเนาะหรือว่าทำหมูยออะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าใส่หนังหมูด้วยมันก็จะแบบมีความแบบมันอร่อยอะทุกคน นั่นแหละค่ะเนาะก็ประมาณเนี้ยค่ะเล่าให้ฟังเนาะเดี๋ยวจะเอาเนี้ยแช่ตู้เย็นก่อนแล้วก็เดี๋ยวพาลูกชายไปเล่น
I'm taking Titanic with me.
แป๊บนึงนะคะลูก
I'm leaving Titanic. I'm gonna take Titanic in the box because I don't want it to get damaged. So I'm leaving it in the box.
โอเคเดี๋ยวมารอ เก็บของ เอาไปทำไม เราไปเล่นที่สวิงเราไม่มีเวลาเล่นอันนั้นหรอกค่ะลูก
But I can play.
โอเค ไว้กลับมาก่อนโอเค โอเคนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเจอกันเนาะทุกคนช่วงเย็นนะคะบ๊ายบายค่ะ ตกเย็นมานะคะทุกคนค่ะคุณแม่ก็มาแรปเนาะ มาม้วน หมูนะคะในใบตองเนาะแล้วก็มานึ่งนะคะ ใช้เวลานึ่งก็ประมาณ25นาทีเนาะทุกคน20-25นาทีคือคุณแม่ก็ไม่ได้แบบว่าระบุเวลาที่แน่ชัดชัดเจนเนาะคือเราก็นึ่งจนกว่ามันจะสุกอะค่ะทุกคนแต่ว่าก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงเนาะเพราะว่าหมูมันก็แบบว่าสุกไวค่ะแล้วก็ค่ะ ก็ คือคุณแม่จะบอกว่าบางครั้งเนี่ยค่ะลักษณะก็เนี่ยเต็มอย่างนี้เลยเนาะทุกคนนะคะคุณแม่ก็ใช้ใบตองมีอยู่แพ็คหนึ่งเนาะคุณแม่ก็ไม่กล้าทำแบบว่ากลัวใบตองมันจะไม่พอทุกคนคุณแม่ก็ห่อแบบชิ้นใหญ่ๆเลยเนาะห่อชิ้นใหญ่ๆเลยแล้วคุณแม่จะบอกว่าบางทีบางครั้งเนี่ยคุณแม่ก็ จะห่อด้วยใบตองก่อนแล้วก็ห่อกับ ฟอยล์อะค่ะทุกคนฟอยล์ทับนะคะแต่วันนี้คุณแม่ก็ไม่ได้ห่อฟอยล์ทับเพราะว่าฟอยล์หมดนะคะแล้วก็พอดีว่าเราก็มีใบตองแบบว่า แบบว่าคิดว่าน่าจะพอด้วยนะคะถ้า ทำชิ้นใหญ่ๆอะไรเงี้ยคุณแม่ก็เลยห่อแบบใบตองอย่างเดียวนะคะชั้นเดียวนะคะ เนาะก็ใบตองมันแบบว่าต่างประเทศอ่ะทุกคนถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยเราก็จะใช้ห่อใบตองแบบหนาๆแล้วทุกคนที่เขาทำขายกันนะคะแต่ว่าเราอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็คือแบบว่ามีใช้นี่ก็แบบบุญเท่าไหร่แล้วเนาะอะไรประมาณนี้ค่ะก็บางทีก็ต้องใช้ฟอยล์แทนใบตองด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็คือถือว่าโชคดีมากๆนะพอดีไปร้านจีนมาแล้วก็ไปได้ใบตองมา ก็เนี่ยค่ะสุกเนาะทุกคนคุณแม่ก็เอาอันนี้ค่ะแตะๆดูเนาะว่าสุกแล้วคุณแม่ก็ ตักขึ้นมาเนาะตักขึ้นมาแบบว่า มาหั่นเนาะหั่นชิมอะค่ะจริงๆจริงๆคุณแม่ชิมเวลาตอนที่เรามิกอะค่ะทุกคนนะคะเราเอาไปไมโครเวฟชิมนิดนึงแล้วนะคะแต่จริงๆสูตรนั้นเนี่ยคือแบบคุณแม่จะบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเป๊ะมากอ๋อทุกคนในสูตรนะคุณแม่ลืมบอกไปว่าคุณแม่ใช้ผงใส่รสดีด้วยเนาะทุกคนใส่รสดีไป หมู3กิโลใช่ไหมคะคุณแม่ใช้รสดีไป 1.5 ช้อนโต๊ะนะคะ ใช้ ใส่รสดีไป 1.5 ช้อนโต๊ะอันนี้ก็เนื้อมันก็จะไม่เนียนมากแล้วคุณแม่ก็จะทำแบบเร่งๆเร็วๆด้วยอ่ะทุกคนนะคะเพราะว่าเนาะกลางคืนนะคะแล้วก็ มาทำตอนกลางคืนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแบบลูกแบบเข้านอนแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะมีเวลาเนาะ ค่ะก็ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ปั่นเนาะทุกคนนะคะเนื้อมันก็จะไม่ค่อยเนียนมากเท่าไหร่เนาะแต่ว่าก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ ก็เนี่ยคุณแม่ก็จะหั่นเป็นคำๆอย่างนี้นะคะ คือคุณแม่จะบอกว่าหมูยออุบลเนาะทุกคนหมูยอเนี่ยค่ะถ้าเราใส่หนังหมูนะคะพอดีว่าวันนี้เนี่ยคุณแม่ไม่มีหนังหมูเนาะถ้าคนที่มีหนังหมูและใส่หนังหมูแบบหั่นลงไปด้วยคุณแม่จะบอกว่าอุ๊ยทุกคนมันเป๊ะมากมันเป๊ะมากแล้วมันจะอร่อยแบบแซ่บมากเนี่ยค่ะแล้วเวลาเนี่ยเนื้อก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะคะ คือคุณแม่ม้วนได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะค่ะก็แบบก็ไม่เป็นไรเนาะเราแบบว่าไม่ได้ทำขายเราทำแบบทานเองอะทุกคนนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆนะคะแต่ก็ แล้วพริกไทยคุณแม่จะบอกว่าเราพยายามใช้พริกไทยถ้าเป็นไปได้ใช้พริกไทยดำที่แบบว่าเราตำเองอะทุกคนมันจะดีกว่านะคะเพราะว่ามันจะให้แบบเนื้อ texture ที่แบบว่าเห็นพริกไทยบางทีอยู่เป็นเม็ดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะมันก็จะแบบทำให้แบบมีความน่าทานกว่าจริงๆคลิปหมูยอเนี่ยคุณแม่เคยอัปโหลดไปแล้วมีคลิปที่เคยลงไปก่อนหน้านี้แบบนานแล้วเหมือนกันนะคะน่าจะเกือบปีได้อะไรเงี้ยคลิปนั้นเนี่ยจะแบบว่าแบบโอเคกว่าอันนี้นะคะอันนี้คือแบบว่าปั่นเราก็ไม่ได้ปั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คุณแม่ก็ถือว่าเฮ้ยเราแบบว่าทำคลิปแล้วเราก็เอามาแบบว่า มาแชร์เนาะเผื่อแบบมีคนแบบว่า สนใจอะไรเงี้ยค่ะก็เนาะแชร์ชีวิตประจำวันเขาเรียกว่าอะไรไลฟ์สไตล์อะค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นภาพประกอบนะคะทุกคนยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน